นั่นไงเจอกัน
อืม ตอนที่ที่พอรู้ว่าลูกเสียนี่ ทางพ่อทางแม่นี่แบบ
พอทำเลอยู่โด
อ๋อ
บางเนียโดถึงเราวันนั้นนั้น ก็ไม่เคยไปไปถ่ายยุไปบ้านพี่น้องญาติเนี้ย
ถึงมีคนไปบอกเหรอ
ไปแต่เช้าเช้า มันอยู่แค่ลาดโดมันใจมันอยู่แค่นี้แล้วมันมาไอ้มาถึงพบเพื่อนเราว่าบอกมันซื้อลูกแตงมันด้วยอะ
อ๋อสื่อแตงมาเหรอ
ไอ้แตงกินมาถึงผ้ากินกันกับพ่อยไม่
อืม
อ้อยแข็งเนี้ยมากินกันเช็ดมันก็ใช่ว่าถึงลูกแจเราคว้าไปแล้วคนข้างบ้าน ว่ามันกินมา เราไปถ่ายรูป เราทีนึงได้ มันมามันดูดีมันบอกเข้าตามนู้นมาคิวรถยังเขาที่ก็คิวรถตามไป ไอ้รถเปล่า
เขาบอกมาว่าใจที่ก็ต้องทำปานนั้น สาเหตุใด
ใจพ่อแม่กีดกันแน่ใจแรกพ่อมันแน่ อ่า
ก็เบอร์ตอนนั้นนะเบอร์ไปอยู่ด้วยกันแล้วก็เหมือนกับว่าไม่กีดกันไม่ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ ให้ก็ไม่ให้บอกแล้วพ่อบอกมานะ
อ๋อ คือไปอยู่ด้วยกันนานไหมอะตอนนั้นว่างก่อนที่ว่าก็อี
อยู่สัก
ตัวดี
เดือนได้
ก็อึดอัดจากครอบครัว ดำรงไหมอะ
เออฝ่ายนู้นก็อึดอัดเลย ฝ่ายนู้นก็ไม่ใช่ลูกเขาเองเทียเขาเข้ามา
อ๋อ ซึ่งเขาก็อึดอัดเหมือนกันใช่ไหม
อ่าเขาก็อึดอัดเนี่ยมาเด็กวันนี้นักเรียนนี้บางคนทำกับข้าวไปหุงข้าวไป ไม่เป็นเนี่ยไม่ถึงกลับไปมานานแล้ว
อ๋อไปอยู่บ้านเขาอะไรแบบนี้นะ
อ่าอยู่บ้านเขาแล้วไปอยู่บ้าน
แล้วพอเคยไปตามไหมที่บ้าน ไม่ไปเหรอ
ตายเลยก็ยังคิดไม่มาเลย ให้พี่น้องไปรับ
ไม่มาเลยเหรอ
มาเลยมาแล้วทีหลังพูดพูดกันมาด้วยตั้งชอบแต่จังหวัดท้ายเชียอยู่
ร้องไห้ไหม
ไม่ลอง ทำลูกเองต้องทำลูกเองสองคนมากดกัน นี่พากามาตรงนี้จอก็ส่งขึ้นจากตรงนี้ ไอ้ไอ้ตัวชายกดลูกเท้าเรา แต่คือไปทางชุดเลย
ใช่ไปในโรงเหรอ
โดดไปทางชุดเลยมันไม่พุดเลยลงพุ่มเดียวเลยคนนั้นตามรักถ้าโดดน้ำมันนะพุ่มไปถึงพุทธสามสี่ตัวตรง
อ๋อ อืม
อันนี้พอมันหมัดมันกดกันแค่น้ำหนักมันมา มันเลยไม่พุด
คือ จมเลยทีเดียวปกติคนถ้าโดดมันก็ต้องดันขึ้น
ชกเลยเขาเห็นโดดเขาเห็น
น้ำเล่มันจะลอยตัวให้
ตีหนึ่งอะตีหนึ่งกลางวันตีหนึ่ง
ในเรื่องกลางวันเหรอ
อ่า
เขาบอกใครมั้งไหมว่าเขาจะทำแบบนั้น
เขาบอกบอกรอดก็ไม่เชื่อใครจะไม่เชื่อมันไปไปโดดน้ำ
อ๋อเขาบอกคนท่านี้บอกเขาแล้วกันแต่ไม่มีใครเชื่อว่าจะไปโดดจริง
อืมไปไปทำจริง
ไม่เลย บอกตั้งแต่ชวนพลาวนี่ไป ข้าวคิวรถอยู่ตรงนี้คิวรถต้องไปเช็คก้อนจะออกได้ หัวมันไปโดดน้ำเนี่ยคือ หมอดูตาเขาเห็นแต่ช่วยไม่ได้ น้ำหนักมันมามันไม่ครบถึงช่วงคนมัดเท่ากัน
อืม ว่ายน้ำเป็นไหม
ไม่
ไม่
ไม่เป็นสักคนนะ
แล้วเขาเคยแอบมาหาแม่บ้างไหมสองคน
มาเนี่ยผมยิก
มาแบบว่าไม่เคยเจอนี่ไม่ไม่ไม่เคยเจอพอนี่มามาเจอแต่แม่
มามามา
มาซึ่งแม่แม่ว่าพื้มั้ง
ไม่วะ
ชอบไหมกับลูกเคยหนึ่งเลยจริงๆก็ไป
มันก็เป็นคนดีไม่ใช่เป็นคนชั่ว มันก็ขับรถก็มันทำการก็มันเออ
ทำมาหากินดีใช่ไหม
เออ
ซึ่ง
เราว่าได้ทางเพลงน้ำใจอะไรได้
พ่อแม่จริงๆเขาเป็นคนที่ไหนอะ
แค่นั้น
อืม
ก็ที่ดี
อ๋อ
ก็ซีรี
อยู่เกาะซีเร
แถวแถวเราไว้เลยเราไว้นิดนึง
เออเราอย่าเอาไว้นะ
เกาะซีเรก็ชาวเล่เหรอใช่ไหม
เออชาวนี่
อ๋อก็เป็นชาวเล่เหรอตัวเขา
ไปรู้อันนั้นก็ว่าเป็นลูกชาวดีแต่ว่าคนใจก็เข้ามา
อ๋อ
เข้ามารักษาได้อยู่เจ้า
อืมอืม
คนนั้นนะก็ไม่มีลูกชายยังแต่ลูกหญิง
อืม
มันก็เป็นคนดีแน่นะ แต่พอเราว่าชัดผ่าลูกชัดดี ลูกชายเรา
อืม เสียใจนะพอพอลูกทำแบบนั้นแล้ว ทะเลาะกันไหมแม่กับพ่อทะเลาะกันไหมตอนที่พ่อลูก
เออล็อกกันล็อกกัน ล็อกกันทำแล้วแล้วลูกตายแล้ว ไม่ทีล็อกแล้วไม่ล็อกแล้ว ไปนั่งรบกับเราผ่าผ่านมาควานไปขี้เชียง เราผ่าพาไปเจนี้ผ่าพาไปในบ้านมาผ่าควานมาข้างนอก ว่าคนภูเก็ตไม่เคยฆ่าพวกที่วันนี้ว่าไม่มึงกับกู ตายแน่คนนี้
เคยเคยถือควัน
แต่พอไม่ได้ที่ควานมา
อ๋อ
เราที่ปลาไป เราว่าคนภูเก็ตไม่เคยฆ่าพวกที่ ถ้ากูตายมึงก็จะได้เออ
อ๋อรบกัน รบกันอย่างลูกเนี่ยนะ
เนี่ยหลังลูกเนี่ย เราว่าเรา ตายก็หาเหรียญไม่ไปมอบตัวเดินไปเลยไปจ้าใจนุไปตำรวจนุ
อืม
ถุงป้าถัดไปช่วง
เนี่ยตรงเนี้ยเราต้องเอามา มาใส่เข้าไปตะคิดนะ แต่แต่มาไอ้ตรงเนี้ยนะ เออ
ก็มาเอาอะไรไว้แล้วญี่ปุ่นมาเอาจากเมืองมันมา ไล่เราเราลางๆมา
ไม่แต่อันนี้นี่คือผมกับคนตายผมเขียนบอสบอสเพราะฉะนั้นผมก็รู้ว่าเอ้ยนี่ใช่คนตายเรามันเป็นหรือเนาะ ก็ เดี๋ยวเวลาเอกก็มาคุยกับป้าก็อนุญาตก็อันนี้นะนะผมจะเขียนให้ดีที่สุดนะ
ทีหลังก็ข้อมาข้อจะเราเราไม่ให้ตอน ข้อไปทำนุสาวรีย์เขาว่าถ้าไปทำนุสาวรีย์จะมันไม่ได้เกิด เพราะมันอายุสิบเก้าปีมันตาย พอมันวันฮัทวันฮัทมันวันฮัท ที่พาไปบวชวันโน้นไม่สามพาได้ไปบวชวันมันไม่ได้ไง ไม่ได้ทันพาไป มันตายจากก่อน
เคยเคยผ่านนี่ไม่ได้คนไม่แหละถึงกับแบบไปตามกลับมาเนี่ยเป็นไม่ ไม่พอไม่ตามเลยเหรอ
มันมีพอมันไม่อยู่บางเนี้ยโดทำเละ
พอพอทำงานอยู่บางเนียงทาง
เออบางเนี้ย
แล้วแล้ว
นี้อะ
ทำเละ
แม่ตามมา
ไม่อาจารย์ตามใช่ ชอบก็มันจะไปยึด รู้เจ้าแผ่นดินก็ยังเอาไปให้ไป ผมลิขิตก็ขีดมาให้แล้ว วันนี้ชาตาชีวิตก็คิดมาแล้วดังปี เอาไอ้เรามองไม่เห็นหรอกว่ากี่ลำบากกี่เจ็บกี่ไข้ไปถึงเวลาพันไหนพันไหน เมื่อคนที่เป็นนายเนี่ย บางคนทำบ้ากูจะเป็นนายเป็นไม่ได้ไม่ว่าหน้ามันไม่ถึงเอา ก็ยุขี้ข้าอยู่นั่นแหละ คนที่เป็นนายคนที่รวยเนี่ยนะเดินไปรุดเอาหรอก ถ้าคนมาทู่รางวัลที่หนึ่งเองมา
ลูกเจ้านี่เป็นความความว่างของครอบครัวเลยเลยนะ จริง
อืม เรียนเป็นครูที่จบเลย
ๆ อืม คือถ้าเขาจบก็เป็นหัวเรียวหัวแรงให้เราอะนะ
เออว่าเดี๋ยวว่าแดงไง
ในในตอนนั้นนี่ครอบครัวนี่ท่าหนานี่ปันหรือมั้ง
ไม่ปุ๋ยลำบากตาหนาลำบาก แม่ตัดย่างส่วนลูกตอนเจ้าเกส่วนนี่ไปจังไป
แต่ว่าแต่ว่าพอทำเมืองเหรอ
ตัดย่าง บำเหลือเรในนี้พูดเรในนี้ไม่ใช่ไปได้
อ๋อ
ยุคนั้นภูเก็ตดังเลยเขาทำแร่พังงาภูเก็ตเขามีเขาเขาดำแร่กันเยอะ
อ่า เป็นเป็นเจ้าของเองไหมหรือว่าเป็นลูกจ้าง
เรือเขาเองไงเรือ
อ๋อเรื่องเขาเอง
แต่ไปไปรับจ้างถูกแร่ให้ได้แบบนี้
เอ
เอาอะไรมาค่ายอย่างลูก
อ
ครับ
น้องกี่คนกี่คนมานั้น
อืมอืมอืม
ใช่ยุคนั้นแร่ดังมากปีนี้
อืม
ยังดำน้ำเก่ง
อยากให้ทำแร่
ผัดน้ำไม่จมมันบอกให้
อืม
เราถ้ามาผัดน้ำไม่จมมันมันเหลืองไม่ตุ๋ย
เพราะ เพราะเนี่ยเหรอ
เออเออไปถามหม้อหม้อว่าอย่างไขมันอะไรไม่รู้ผัดลงไปให้จม ให้จม
อ๋อ
เหมือนน้ำนี่ลอย
ตัวลอย
เออลอยลอยลอยในน้ำลอยได้ไปไกลดู
<laughs>
เอาไปทำใจทำใจยกใจยกเลยทำหมูทำปูทำเลยนะ ดำไม่ลงบ่เราว่าดำไม่ลงเราลูกยี่เนี่ยผู้เอฟค่ะ
ก็จำจำได้ตอนนั้นกันเบียร์ก็ต้องเยอะเลย
เพราะว่า ไอ้
ด้วย
ไม่รวย
ไม่ด้วยซื้อแล้ว
รวยคนใจหมาเอาลูกน้องหมา
อ๋อ ลูกน้องเยอะใช่ไหม
ลูกน้องก็เยอะ เดี๋ยวใจดีแรงอ่ะด้วยเพื่อนใจดีแรง
อืม
เราส่งแซวกันให้เพื่อนยิ้มแบบพังค่ายได้กินจะทำ ส่งแซวไม่ไม่ อันนี้อยู่ในย่งอะไร
เป็นคนใจดีแต่ว่ามามามาเข้มงวดกับลูกเต้านี่เพราะว่าเพราะว่าเกลียดเกลียดคนข้างบ้านอย่างเดียวนี่นะ
เออใจดี เออแกบ้านแกบ้านเออ เออไปจ้างชาวบ้านชาวบ้านไม่ได้เกลียดเขา ไปเอาได้ให้มั้ง
เป็นคนใจดี
เออเดี๋ยวนี้
แต่ว่าโกรธแต่ว่าไอ้คนคนนั้นนะ เอ๊ะที่จักนำเขามา
เออจากนั้นปนั้นคือเลย
อืม
พ่อนี่เป็นคนบุคลิกไงครับตัวป้อมอ้วนด้วยไงครับอยู่นั่นน่ะ
แล้วมีรูปมีรูปมีรูปเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ปี้รูปไป
อ๋อ
ซึ่งคนกลางนี่ก็อ่ะน้องชายเหรอ
น้องชายน้องชายก็ที่ทองให้นี่
อ๋อ
น้องชายมือเจ็บ มันเละท่ายไว้
มีรูปครอบครัวไหมครับเดี๋ยวมีแบบท้ายแบบยี่กิวเลยด้วยเนี่ยมีไหม
ไม่มีไอ้นี่ไอ้ไอ้คิ้วตายแล้ว ก็ไอ้คิ้วยังนี่มันให้อะไรนะ
อ๋อ มีมีรูปอยู่อยู่ข้างนอก เดี๋ยวไปก๊อปปี้ไป
มึงปล่อยมันเข้ามากูจะยิงให้ตายเหมือนมา กูต่อยแผ่นดินกลบหน้า กูไม่มีวันยกลูกสาวของกูให้กับไอ้คนพนัน